ำหรับคุณผู้ชายทุกท่านที่ต้องการมีลูกนะครับ เราจะเริ่มตรวจร่างกายเราอย่างไรดีว่าเราพร้อมที่จะมีลูกไหมหรือมีความเสี่ยงที่จะมีลูกยาก ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับ เราแนะนำให้ไปตรวจเชื้อครับ Semen Analysis ก็คือการตรวจวิเคราะห์น้ำเชื้อนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการเอาน้ำเชื้อเรามาตรวจดูว่ามีปริมาณเชื้ออสุจิเข้มข้นมากน้อยเพียงใด มีประสิทธิภาพในการว่ายดีมากน้อยแค่ไหน มีอะไรที่บ่งถึงการอักเสบ ติดเชื้อในน้ำไหม อย่างเช่นมีเม็ดเลือดขาวเยอะผิดปกตินะครับ รวมถึงการตรวจรูปร่างขนาดเชื้ออสุจิของเราด้วยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอไหม นี้ถ้าเราจะไปตรวจเชื้อเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะปล่อยเชื้อแล้วก็งด 2-7 วัน เพื่อให้ได้แบบปริมาณว่าได้ตามค่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้ อย่างไรก็ดีพอตรวจเชื้อแล้วก็ควรจะได้ปรึกษาคุณหมอสูนะครับว่าของเราเนี่ยจะมีปัญหาในการมีลูกยากมากน้อยแค่ไหน